การที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางหรือบิ๊กเต่าออกมาเดินหน้าสวนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานงานนี้ต้องจับสัญญาณว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติต้องการสื่ออะไรการที่พลตำรวจตรีมียศต่ำกว่าพลตำรวจเอกแต่เป็นรุ่นพี่คือเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นสี่สิบห้าสุรเชษฐ์หักพานเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นสี่สิบเจ็ดกระโดดลงมาเล่นเกมนี้เต็มตัวเรียกว่าเปิดหน้าชกแลกหมัดกับสุรเชษฐ์หักพานแบบไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมนั้นหมายความว่าบิ๊กเต่ามั่นใจว่างานนี้มีหมัดเด็ดที่พร้อมจะปล่อยไปแบบไม่ต้องรอผลคะแนนจากกรรมการข้างเวทีเข้าทางเมื่อไหร่พลตรีจรูญเกียรติพร้อมปล่อยหมัดน็อกพลตำรวจเอกทันทีเกมที่มีเดิมพันสูงแบบนี้ท่านผู้ชมครับเรียกว่าใครพลาดต้องตายไปข้างหนึ่งงานนี้เชื่อผมท่านผู้ชมไม่มีเสมอออกได้สองหน้าไม่แพ้ก็ชนะการที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติแสดงภาวะผู้นำมายืนหน้าแถวปักหลักซดกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์งานนี้เขาต้องการปลุกขวัญสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุดสอบสวนโดยไม่ต้องเกรงกลัวคำขู่ของสุรเชษฐ์งานนี้ได้ใจไปเต็มๆชุดสอบสวนเดินหน้าทำคดีต่อได้ด้วยความมั่นใจว่าผู้บังคับบัญชาพร้อมยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ไปตลอดทางที่สำคัญอย่าลืมว่าใครยืนอยู่ข้างหลังบิ๊กเต่าประเด็นที่สำคัญที่สุดสังคมต้องการคำตอบอย่างยิ่งมีพยานหลักฐานสามารถเอาผิดกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และทีมงานอย่างแน่นอนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติถึงกับหลุดปากเห็นหลักฐานแล้วรู้สึกเศร้าและสะเทือนใจและการที่ชุดสอบสวนมอบให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติออกมาแถลงคดีเพราะว่ารู้ว่าบิ๊กโจ๊กวางแผนเล่นเกมดังคำทักทายของพลเอกสุรเชษฐ์ให้ตัวใหญ่ระดับพลเอกออกมาอย่าเป็นอีแอบสุรเชษฐ์สื่อถึงพันพลเอกระดับหัวแถวสทชเหมือนกับเป็นการขุดบ่อล่อปลาผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครหมายถึงพลเอกต่อศักดิ์หรือว่าพลตำรวจเอกธนารองผบตรกันแน่ถ้าพลเอกคนดังกล่าวหมายถึงพลเอกธนาชูวงศ์ออกตัวเมื่อไหร่ก็เข้าทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่จะอ้างว่าพลตำรวจเอกธนานั้นอิจฉาต้องการเตะตัดขาด้วยพลเอกตำรวจธนาเป็นแคนดิเดตผบตรที่มาแรงคนหนึ่งมีสไตล์การทำงานที่เด็ดขาดดุดันที่สำคัญพูดน้อยต่อยหนักเรียกว่าเข้าตากรรมการสูงมีโอกาสเข้าวินสูงพลเอกสุรเชษฐ์จะเล่นเกมใต้ดินตามเรื่องถนัดอาจจะสาดโคลนใส่พลเอกธนาต้องการเตะตัดขาสกัดไม่ให้พลเอกสุรเชษฐ์ได้เป็นผบตรเนื่องจากเป็นรองผบตรที่มีอาวุโสสูงสุดขณะเดียวกันจากการที่อีแอบจากคำยั่วยุของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เดินเกมหงายไพ่บิ๊กเต่าออกมาเดิมพันงานนี้จึงถือว่าเป็นเกมระดับเซียนเรียกพี่ไม่งั้นมีหวังเข้าทางพลเอกสุรเชษฐ์ให้สวนหมัดได้แบบเต็มๆวิเคราะห์คำสั่งที่ผบตร พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลออกมากำชับเรื่องการแถลงข่าวล่าสุดดูเหมือนเป็นการหย่าศึกระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กเต่าแต่ถ้าวิเคราะห์กันเนื้อหาแล้วจะเห็นว่าคนที่ต้องอยู่แถลงข่าวรายวันเห็นจะไม่พ้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แต่เพียงฝ่ายเดียวเพราะตัวเองนั้นไม่มีอำนาจหน้าที่ที่ผ่านมาการที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกมาแถลงข่าวรายวันก็ไม่ได้ทำเพื่อองค์กรหรืองานในหน้าที่รับผิดชอบแต่ทำเพื่อแก้ต่างให้ตัวเองซะมากกว่าอาศัยเครื่องแบบและสโมสรตำรวจเป็นที่แถลงข่าวต่างกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติอย่างฟ้ากับดินซึ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติได้รับแต่งตั้งเป็นโฆษกชุดสอบสวนยังมีอำนาจหน้าที่ในการแถลงข่าวได้นอกจากนี้หากวิเคราะห์คำสั่งของผบตรให้แปดลูกน้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไปสปกตำรวจโดยแม้จะให้ขาดจากตำแหน่งเดิมแต่ก็ต้องเรียกว่าพลเอกต่อศักดิ์ยังคงคอนเซปต์ต่อ friendly ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆศึกนายพลสีกากีบิ๊กเต่าจรูญเกียรติเปิดหน้าชนบิ๊กโจ๊กหวานเจี๊ยบคงจะพอมองออกแล้วนะครับว่าในสุดใครจะจนมุมในเกมนี้เรื่องเครือข่ายเว็บพนันมินี่ที่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กแปดคนโดนแจ้งข้อหากันแบบยกก๊วนหรือแม้กระทั่งเจ้านายตัวเองอย่างพลเอกสุรเชษฐ์ก็กำลังจะหลบเลี่ยงไม่ถูกดำเนินคดีอาญาจนหาที่พิงอาญาปปช หรือพยายามดึงคดีมาให้ ดี เอส ไอ ทำคดีเพื่ออะไรท่านผู้ชมครับเพื่อซื้อเวลาแต่คดีนี้มันกำลังเดินเข้าสู่ภาคต่อไปที่จะมาถึงในช่วงสัปดาห์หน้านี้พลเอกสุรเชษฐ์จะเจอแจ้งข้อหาฟอกเงินซึ่งบอกได้ว่าคดีฐานความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินนั้นเป็นคดีอาญาหนักและความผิดข้อหาฟอกเงินเป็นอำนาจของตำรวจชุดสอบสวนในคดีนี้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กรณีฟอกเงินนี้ปปชไม่มีอำนาจตรวจสอบสำนวนคดีไม่มีอำนาจเรียกสำนวนไปทำเองหลักฐานพยายามเอาผิดข้อหาฟอกเงินปรากฏในเส้นเงินชัดเจนจากคดีเว็บ Venus Master เตาปูนที่บริหารโดยนางสาวพิมพิไลโดยมีการจับกุมเมื่อต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาและพบการโอนเงินจากบัญชีม้าของนางสาวพิมพิไลเข้าบัญชีม้าของรองคริตมือขวาคนสนิทของบิ๊กโจ๊กที่สำคัญก็คือมีเส้นเงินที่เชื่อมโยงเข้าถึงตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โดยตรงด้วยคาดว่าเจอไม้เด็ดนี้ทั้งแก๊งตายเรียบตั้งแต่นายตำรวจระดับชั้นประทวนจนถึงระดับพลตำรวจเอกเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม